สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็อยู่ที่ช่อง Julie NP Channel นะคะมื้อนี้
ใช่
เข้ามากินหอยนะคะ กับหลานกินหลายคนอยู่ค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเด้อ
สวัสดีจ้า
ไอ้ค่ะสวัสดีค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เข้ามากินยังมื้อนี้กินหอย
กินหอย อ้าวอย่างนี้ไง
อ้าวน้ำพริกเผาอ้าวน้ำพริกเผานี่ไงตาไห่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เดี๋ยว นี่น้ำพริกเผา
ที่เขา
เอาว่างไว้นี่ลูก เออ อ่ะ
มา
อ่ะ มา มาลิ
พี่
มามามานี่ ยายมานั่งพี่
เอาไว้น้ำปูกะ
มามานี่
ปูบ่เขามากินกินบ่
มาค่ะ นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะ มาค่ะ มาซิม
นี่
บ่เอาผู้เดียวอิ่ม
นี่ค่ะมาชิมค่ะ
อ่า มาซิม ว้าว ใส่นี้
ปูมันว่านี่นี่
อืม
ปูมันว่าเอามาปูมันมากินเอามา
นี่ค่ะ โอ
อะ
้ ใส่เครื่องลงไปค่ะ
ละให้มันกินน้ำเด้อก็หอย
<laughs> ไอมอนกินน้ำบ่
อะ น้ำมาแซ่บ
เออพ่อใช้เวลากับพ่อกินกันลูก
แซ่บกะแซ่บกะ
นี่ค่ะ
อีลากินได้อยู่บ่ลูก
อืมน้ำ
โตอีหลีว่าสนอนี่
อุ้ยอุ้ย
เวลายาคมผ้าเข่าลูกมันจะความลูก
กะก้มล่ะ
เอาเนี่ยเนี่ย
นี่ค่ะ
น่ากินบ่
อืม
เอาซิมันกันนะคือเป็นตาอร่อยแท้
อื ม หวาน
อร่อยแท้หอย
อืมอืม
ทะเล
ใส่กระเทียมให้หอมอืม
สิเออ เออกินกิน
แล้วก็ เออ
โอ้
อะไรให้ลูก
น้ำจิ้ม
อีลาก็จะเฮ็ดเฮียกินกินจิ้ม
จะไปกินน้ำจิ้ม
มันเผ็ดกะ มาออกมาให้ เอาผักใส่ อืม นี่ค่ะ
เป็นห่อเมียงเลย
อืม
ห่อเมียงหอย
กินได้อยู่อีหลาลวก ลวกแล้วลูก
อืม อืม
ลวกหน่อยนึงค่ะ ลวกสะดุ้ง
อันนี้
เดี๋ยวใส่น้ำพริกเผานิดนึง นี่ใส่น้ำพริกเผานะคะ
นี่ค่ะ
อืมง่ายหน่อย
น่าใส่นี่
เอามาเอาหอยเอา
อ่ะ
น่าปันกินได้วันนี้
ได้ลูก ค่ะ โอ้ หวานหวานเลยค่ะ
น่าจ๋า
อืม
อันนี้
ใส่น้ำนะ
มาเละนั่ง
จะเชื่อหอย
นั่งเลย
ผักหน่วย
เออ อ่ะกิน
มันโต๊ะนี่นี่คือโต๊ะ
เอาปะปะกินผักได้บ่
อืม
เอามันจะ
เอาซ่อนเอาซ่อนอีกมันจังคู่
กินอันนี้นะ
อืม
กันไม่ใช่หลายๆ
เอา อืม
อืมหวานค่ะ
เนี่ย
อืม หวาน
โอ้แซ่บตัวนี่น้องหอย
อืม
คล้ายๆคือบ่มันบ่คือหอยอันนั้น
อืมหวาน
ไม่ฟัง
อืม
อ่า
ใช่ค่ะ
อืม
กินยาค่ายกะ
อย่าค่ายอย่าค่ายลูกอย่าค่าย
ไม่ใช่หลาย
อย่าค่าย
อืม
ที่รีน้ำพริกเขา จ้ะ
ก็
อร่อยไหม
หวานค่ะ เดี๋ยวล่ะ นอนจักเอาใส่น้ำพริกเผาน้ำยาค่ำ เอาเอาว่างไว้ลูกเอาว่างไว้
แต่พี่กันนี่กูก็พอแล้วกูเผ็ด
พ่อไหนไหนอ่ะ
นี่ละเอาว่างไว้นี่นี่นี่ อืม โอ้
เด็บเจ็บว่ะ
อืม
เด็บ
อืม อืม
แหบ
อืม ไม่เสียงดัง
อันนี้แหบ
ไม่เสียงดังลูก
ใจชุดงามเดี๋ยวมันจะลงไว้
ฮะ
ผู้ใดอีก ลงลงหลาน
อืม หอมเจียว
ดีได้บนเนี่ย
ได้ชิมมึง ชิมมึง
อืมเดีย
ชิมมึงเอา
เอา
อืม
คือวางสั่น
เข้ามา
คือวางสั่น
อีหลากินบ่เป็นนะลูก
อีหลาคันบ่แซ่บอีหลาก็บ่ได้กินล่ะ
คือวางสั่น
กินบ่เป็นนะมันบ่เคยกิน เคยกินหอย
อืม
จิ้มจิ้ม
อืม
โอ้น้ำจิ้มเผ็ดลูก
อืม
นี่จี
เออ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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
จอย ปะ
หอยหวาน
ปะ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 
อืม
ก็
หอยหวาน อืม
จับเมีย
อืมแล้วเอาไปลูกเอาวางไว้
เอาให้ให้
ลูกเอา
หนูบ่เล่นนะลูก
ไปเลยไปเลย
พี่มาหาแม่มา
อืม
อืม อืม ได้หลายๆตัวเลยอ่ะ <laughs>
ไปเทียมแบบอันวางเนี่ย เข้ากัน
อืม
อืม
นี่
นะ
ขึ้นมา เอาวางลูก
กิน
อืม อืม อืม
อืม
น่ากินข้างในว่ะ
อืมแซ่บ
อืม
ไอ้กล่อง เอาปิ้นอ่ะ
ไปหาน้องไป
ไปไปเอิ้นน้องไปเดี๋ยวน้องไปไหนนะ
ไปหาน้องน้องปูไป น้องปูไปเลย
บ้านม่อนเฮงไปละ
ไปไป
ไป
คุณเรียนตรงไหน
ปูปู
บ้านม่อนเฮงไป
ปูผ้าอุ้มไปทางนี้ไปเบิ่งน้องเนาะ
ไปเด้อโอ้โอ้ตาย
ไป
ไปเอิ้นน้องไป
บ้านม่อนเฮงไป
ไปแล่นไปเบิ่งเนาะ
บ้านม่อนเฮงไป
ไป
ไปละ
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไปเอิ้นน้องมาให้แม่ไป ไหนน้องอยู่ไหน
น้องดู
พาลงเนาะพาลง
ไปเอิ้นน้องมาให้แม่ไป
เดี๋ยวก่อนมากิน
จ้า
อืม
อืมไป
จังมากิน โอ้โอ้แต่ อืม ยุง ติดเพิ่น
น้อง
อืม
นี่มันสิมาแต่ เดี๋ยวเปียยากัน
ยุงเติมมาละ
จะกันยุ่งมากกันที
มาแล้ว
เอาอีก เอาอีก ไปเลยไปเลย ไปเลย
อืมหวาน
อืม
มันหวานมันสด
เจ็บ
เอาให้ละเอานี่ละอย่างที่ให้ละที่มัน ใช่ยังก็ต้องลุกแล้ว
อืม
บ่ให้มันมันก็รีบโดนมันเนาะ
มันหอยวะ
จ้ะ
บ่กินกินซ้ำ
น่ากินหอยเถอะ
อืม
แม่จะเพปเปอร์
เอาเพชร อืม
เพปเปอร์
อืม
เอาแม่อันนี้มันดับ
มาได้หน่อย
น้องปันไปเอาขนมไป ขนมอยู่ไหน ในบ้านไป
นี่มันแต่หลายไม่ถูกเลย นี่ไม่ถูกนะ ได้ยินเสียงอยู่จ้ะ ปีน
อ่า
มาเด้อกินข้าวเด้อไง
เอามากิน
แม่จ๋า เอาอะไรนม ขนมที่ห่อ มอนมน้อย ขนมที่ของแม่
วัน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 ยิ้มเลยจ้ะวะ แม่กินไปนั่นเบิด จะเพิ่มเอาอีหลาไปที่นี่เมื่ออะไรเนี่ย จะไปห้องไปห้องด้วยนะจะเอา
อืม มาเด้อค่ะ <laughs> ลืมอื่น
หวาน
น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม โอ้ ตายละ ตาย
แมงวันแมงวัน
โลหนึ่งมาฮะหอยเห่า
โล
อืมหอยเห่าโลหนึ่ง
จะเอาไปม้วนโต๊ะนะ
อืม
เด้อ มันรอด
อืม
มันเผ็ดอ่ะ มันเผ็ดเลยแต่แม่ว่ามันเผ็ดมันเผ็ด มันเผ็ดแม่ว่ามันเผ็ดฟังเนี่ยฟัง
อืม
มันเผ็ดมันเผ็ดนั่นบักพริกอ่ะ เอา
นี่ลูกเป็นหนึ่งเป็นลูกเลย
อืม เอาไหนไหนก็บ่เอา กิน
อืม
ยิ้มแล้ว
แซ่บค่ะ เผ็ด
ไปให้นี่ก็ต้องไปเปิดการ์ตูน
อือนี่แหละค่ะอืมกำยังไงเลย อืม สามตัว อืม
เอาไม่กดตรงไหน
ลุกเสียดายมัน
ไม่กดตรงไหน
ตรงกลางนะลูก
ฮะ เอามันกดมา
โอ้ นี่เลยค่ะ เออ
นั่นมาซีมเลย
ใส่มาไหม อืม
ไปหากินไปหยังเนี่ย กูอิ่มแล้วกูก็กินกับมึงในจานนึงแล้ว เอออิ่มละอิ่มละ กินซีมไปซื้อวันนึงหั่น เก็บ ที่เก็บของเลย เออแม่แม่นั่งเลย เนี่ยจะเพิ่มยากแต่ผู้น้อยผู้ใหญ่หึ
อืม เออ
มันก็เอาไม่เพียงไม่เอาเพียงหัวเพียงเรียนมันก็หู
อืม ว่า ก็รู้สึกว่า พอละค่ะซ้ำนี้มื้อนี้ รู้สึกว่าสิเริ่มอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ จบคลิปแค่นี้เนาะค่ะแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ